อธิษฐานทานบารมี สุเมธบัณฑิตตระหนักนึกว่า เราจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่แท้ จึงใคร่ครวญถึงธรรมที่จะทำให้เป็นพระพุทธเจ้า ก็ได้เห็นทานบารมีเป็นธรรมอันดับแรก ที่พระโพธิสัตว์ทั้งหลายเก่าๆในกาลก่อนประพฤติเป็นประจำกันมาไม่ขาด จึงสอนตนเองว่า ดูก่อนสุเมธบัณฑิต นับตั้งแต่นี้ไป ท่านพึงบำเพ็ญทานบารมีก่อน หม้อน้ำที่เขาคว่ำปากลง ย่อมหลั่งน้ำออกไม่เหลือเลย ไม่นำน้ำกลับเข้าไปฉันใด ท่านก็ไม่พึงเสียดายทรัพย์หรือยศ บุตรภรรยาหรืออวัยวะใหญ่น้อย เมื่อให้ทุกอย่างที่ยาจกต้องการไม่เหลือไว้เลยในที่ทั้งปวง ก็จักนั่งเป็นพระพุทธเจ้าที่โคนโพธิพฤกษ์ แล้วอธิษฐานทานบารมีไว้มั่นเป็นอันดับแรกก่อนบารมีอื่นๆ ศีลบารมี สุเมธบัณฑิตใคร่ครวญพุทธการกระทำที่สูงขึ้นไป ก็เห็นศีลบารมีเป็นอันดับสอง จึงสอนตนเองว่า ดูก่อนสุเมธบัณฑิต ตั้งแต่นี้ไป ท่านควรบำเพ็ญศีลบารมี ขึ้นชื่อว่าเนื้อจามรีไม่อาลัยแม้แต่ชีวิต ย่อมรักษาขนหางของตนอย่างเดียวด้วยความมุ่งมั่นฉันใด ตั้งแต่นี้ไป ท่านไม่อาลัยแม้แต่ชีวิต รักษาศีลอย่างเดียวฉันนั้น แล้วจักเป็นพระพุทธเจ้า จึงอธิษฐานศีลบารมีอันดับสองไว้มั่น เนกขัมมบารมี สุเมธบัณฑิตใคร่ครวญพุทธการกระทำที่สูงขึ้นไป ก็เห็นเนกขัมมบารมีเป็นอันดับสาม จึงสอนตนเองว่า ดูก่อนสุเมธบัณฑิต ตั้งแต่นี้ไป ท่านพึงบำเพ็ญเนกขัมมบารมี บุรุษที่อยู่ในเรือนจำมานาน ย่อมไม่รักเรือนจำนั้นเลยเพราะมากด้วยความทุกข์ ที่แท้เขาย่อมเอือมระอาอย่างหนัก ไม่อยากอยู่แม้ฉันใด แม้ตัวท่านก็จงเห็นภพทั้งปวงเป็นเสมือนเรือนจำจงเอื้อมระอาอยากพ้นไปจากภพทั้งปวง มุ่งหน้าต่อเนกขัมมะอย่างเดียวก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อเป็นดังนั้น ท่านก็จักเป็นพระพุทธเจ้าได้ แล้วอธิษฐานเนกขัมมบารมีอันดับสามไว้มั่น ปัญญาบารมี สุเมธบัณฑิตใคร่ครวญพุทธการกระทำที่สูงขึ้นไป ก็เห็นปัญญาบารมีอันดับสี่ แล้วสอนตนเองว่า ดูก่อนสุเมธบัณฑิต ตั้งแต่นี้ไป ท่านพึงบำเพ็ญแม้ปัญญาบารมี ท่านไม่พึงเว้นคนชั้นต่ำชั้นกลางและชั้นสูงไรๆเข้าไปหาบัณฑิตทุกท่าน แล้วถามปัญหาภิกษุผู้ถือบิณฑบาตเป็นวัตร ไม่เว้นตระกูลทั้งหลายมีตระกูลต่ำเป็นต้น ไรๆเที่ยวบิณฑบาตไปตามลำดับ ย่อมได้อาหารพอยังอัตภาพให้เป็นไปได้เร็วฉันใด แม้ท่านก็จงเข้าไปหาบัณฑิตทุกท่านถามปัญหา ก็จักเป็นพระพุทธเจ้าได้ฉันนั้นเหมือนกัน แล้วอธิษฐานปัญญาบารมีอันดับสี่ไว้มั่น วิริยบารมี สุเมธบัณฑิตใคร่ครวญพุทธการกระทำที่สูงขึ้นไป ก็เห็นวิริยบารมีอันดับห้า จึงสอนตนเองว่า ดูก่อนสุเมธบัณฑิต ตั้งแต่นี้ไป ท่านต้องบำเพ็ญแม้แต่วิริยบารมีราชสีห์พระยามฤค มีความเพียรมั่นคงในอิริยาบถทั้งหมดแม้ฉันใด แม้ตัวท่านก็ต้องมีความเพียรมั่นคง มีความเพียรไม่ท้อถอยในอิริยาบถทั้งปวง ในภพทั้งปวงอยู่ฉันนั้น จึงจักเป็นพระพุทธเจ้าได้ อธิษฐานวิริยะบารมีอันดับห้าไว้อย่างมั่นคง ขันติบารมี สุเมธบัณฑิตใคร่ครวญพุทธการกระทำที่สูงขึ้นไป ก็เห็นขันติอันดับหก จึงสอนตนเองว่า ดูก่อนสุเมธบัณฑิต ตั้งแต่นี้ไป ท่านต้องบำเพ็ญขันติบารมี ต้องอดทนทั้งในการยกย่องทั้งในการดูหมิ่น เหมือนอย่างว่า ชนทั้งหลายย่อมทิ้งของสะอาดบ้างของไม่สะอาดบ้างลงบนแผ่นดินอย่างไม่มีประมาณ แผ่นดินก็ไม่ทำความรักหรือความขัดเคือง ด้วยเหตุนั้น ย่อมอดทนอดกลั้นได้ทั้งนั้นฉันใด แม้ตัวท่าน ก็ต้องอดทนในการยกย่องและดูหมิ่นของคนทั้งปวงได้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน จึงจักเป็นพระพุทธเจ้าได้ ก็อธิษฐานขันติบารมีอันดับหกไว้มั่นคง สัจจบารมี สุเมธบัณฑิตใคร่ครวญพุทธการกระทำที่สูงขึ้นไป ก็เห็นสัจจบารมีอันดับเจ็ด จึงสอนตนเองว่า ดูก่อนสุเมธบัณฑิต ตั้งแต่นี้ไป ท่านพึงบำเพ็ญแม้แต่สัจจบารมี เมื่อสายฟ้าแม้ตกลงตรงกระหม่อม ท่านก็อย่าพูดเท็จทั้งรู้โดยอคติต่างๆอันมีฉันทาคติเป็นต้น เพื่อประโยชน์แก่ทรัพย์เป็นต้น ธรรมดาดาวประกายพฤกษ์ ถึงละทางโคจรของตนในฤดูทุกฤดู ก็ไม่โคจรไปทางอื่น โคจรอยู่เฉพาะในทางของตนเท่านั้นแม้ฉันใด ถึงตัวท่านละสัจจะ อย่าได้พูดเท็จเป็นอันขาดฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นท่านก็จักเป็นพระพุทธเจ้าได้ แล้วอธิษฐานสัจบารมีอันดับเจ็ดไว้มั่น อธิษฐานบารมี สุเมธบัณฑิตใคร่ครวญพุทธการกระทำที่สูงขึ้นไป ก็เห็นอธิษฐานบารมีอันดับแปด จึงสอนตนเองว่า ดูก่อนสุเมธบัณฑิต ตั้งแต่นี้ไป ท่านต้องบำเพ็ญแม้แต่อธิษฐานบารมี ตั้งอธิษฐานใดไว้ ก็เป็นผู้ไม่คลอนแคลนในอธิษฐานนั้น ชื่อว่าภูเขา เมื่อลมพัดมากระทบทุกทิศก็ไม่หวั่นไม่ไหว นิ่งอยู่ในที่ของตนเท่านั้นฉันใด ถึงตัวท่านเมื่อไม่คลอนแคลนในอธิษฐานของตน ก็จักเป็นพระพุทธเจ้าฉันนั้นเหมือนกัน ก็อธิษฐานอธิษฐานบารมีอันดับแปดไว้มั่นและ เมตตาบารมี สุเมธบัณฑิตใคร่ครวญพุทธการกระทำที่สูงขึ้นไปก็หาไม่ เห็นเมตตาบารมีอันดับเก้าแล้ว จึงสอนตนเองว่า ดูก่อนสุเมธบัณฑิต ตั้งแต่นี้ไป ท่านต้องบำเพ็ญเมตตาบารมีท่านพึงมีจิตเป็นอย่างเดียวกัน ทั้งในผู้มีประโยชน์เกื้อกูล ทำประโยชน์ต่อทั้งในผู้ไม่มีประโยชน์เกื้อกูล ทำความเสียหายต่อท่าน เปรียบเหมือนน้ำ ย่อมเอิบอาบทำความเย็นเป็นอย่างเดียวกัน ทั้งบาปชนทั้งกัลยาณชนแม้ฉันใด ถึงตัวท่านมีจิตเป็นอย่างเดียวกัน ด้วยเมตตาจิตในสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็จักเป็นพระพุทธเจ้าฉันนั้นเหมือนกัน อธิษฐานเมตตาบารมีอันดับเก้าไว้นั่นแล อุเบกขาบารมี สุเมธบัณฑิตใคร่ครวญพุทธการกระทำที่สูงขึ้นไป เห็นอุเบกขาบารมีอันดับสิบ จึงสอนตนเองว่า ดูก่อนสุเมธบัณฑิต ตั้งแต่นี้ไป ท่านต้องบำเพ็ญอุเบกขาบารมี พึงวางตัวเป็นกลางทั้งในสุขทั้งในทุกข์ ขึ้นชื่อว่าแผ่นดิน ย่อมเป็นกลางในผู้ใส่ของสะอาดบ้างแม้ฉันใด ถึงตัวท่าน เมื่อวางตัวเป็นกลางได้ในสุขและทุกข์ ก็จักเป็นพระพุทธเจ้าได้ฉันนั้น ก็อธิษฐานอุเบกขาบารมีอันดับสิบไว้มั่น สุเมธบัณฑิตครั้นเลือกเฟ้นบารมีธรรมสิบประการนี้แล้ว ก็ตระหนักนึกว่า ธรรมที่จะทำให้เป็นพระพุทธเจ้า ช่วยอบรมบ่มพระโพธิญาณ ที่พระโพธิสัตว์ทั้งหลายพึงบำเพ็ญในโลกนี้ มีเพียงเท่านี้เท่านั้นไม่มียิ่งไปกว่า บารมีเหล่านี้ไม่มีในอากาศเบื้องบน ไม่มีในทิศทั้งหลาย ไม่มีในที่อื่น แต่ตั้งอยู่ในระหว่างเนื้อหัวใจของเราเท่านั้น ครั้นตระหนักแน่ว่า บารมีเหล่านั้นตั้งอยู่ในหัวใจตนอย่างนี้แล้ว จึงอธิษฐานบารมีเหล่านั้นทั้งหมดไว้อย่างมั่นคงไม่หวั่นไหว เมื่อพิจารณาบ่อยๆ ก็พิจารณาทั้งอนุโลมทั้งปฏิโลม จับปลายเอามาชนต้น จับต้นเอามาชนปลาย จับกลางเอามาชนทั้งสองข้าง จับปลายทั้งสองข้างเอามาชนกลาง บริจาคสิ่งของภายนอกชื่อบารมี บริจาคอวัยวะชื่ออุปบารมี บริจาคชีวิตชื่อปรมัตถบารมี รวมเป็นบารมีสิบ อุปบารมีสิบ ปรมัตถบารมีสิบ รวมบารมีสามสิบทัศ สุเมธดาบส สามารถพิจารณาเหมือนหมุนกลับน้ำมันในยนต์ เมื่อสุเมธบัณฑิตนั้นพิจารณาบารมีสิบอยู่ด้วยเดชแห่งธรรม มหาปฐพีอันกว้างหนาสองแสนสี่หมื่นโยชน์ ก็ส่งเสียงร้องก้องกัมปนาทสะเทือนสถานหวั่นไหว ประหนึ่งกำอ้อที่ถูกช้างเหยียบ และประหนึ่งเครื่องยนต์หีบอ้อยที่บีบคั้นปั่นหมุน ประหนึ่งล้อแป้นทำภาชนะดินและล้อยนต์บีบคั้นน้ำมันฉะนั้น ในแห่งบารมีทั้งสิบประการตามที่กล่าวมานั้น ต้องทำให้ได้ครบทั้งสามสิบทัศ ต้องบำเพ็ญอย่างจริงจังไม่หวั่นไหว มีเป้าหมายที่ชัดเจน พยายามเดินไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ ต้องมีกำลังใจมากๆ ความตั้งใจต้องตั้งไว้เกินร้อย เจอปัญหาก็ต้องไม่มองให้เป็นปัญหา แต่พยายามมองให้เป็นเพียงยอดหญ้า ที่ปลิวเล่นลมให้ดูสวยงามบนทางเดินแห่งการบำเพ็ญบารมีเท่านั้น ความทุกข์ความยากที่จะเกิดมีเพราะการบำเพ็ญบารมี ก็มองให้เป็นเพียงขนมหวานอาหารว่าง ที่เข้ามาส่งเสริมหนุนกำลังให้บารมีมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น บ่นบริกรรมภาวนาในใจเสมอๆว่า มารไม่มีบารมีไม่แก่ แม้มีความสุขหรือการสรรเสริญเกิดขึ้น ก็ไม่หลงมัวเพลินกับสิ่งเหล่านั้น หากพยายามทำตนให้ได้เฉกเช่นนั้นและทำอย่างมีความสุข นั่นแหละจึงจะทำให้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าได้ ตัวอย่างการบำเพ็ญบารมีของท่านสุเมธดาบสนี้ คงเป็นคำตอบสำหรับบางท่านที่มักสงสัยว่า ถ้าทำแต่ทานอย่างเดียว แล้วอธิษฐานให้ครอบคลุม คือ ได้ทรัพย์ด้วยรูปสมบัติด้วยและมีปัญญาด้วยนั้นจะได้ผลหรือไม่ อันหนึ่ง คำตอบของผู้สงสัยเช่นนี้พึงทราบพิจารณาเพิ่มเติมดังนี้ เหมือนเราบำเพ็ญทานบารมีอย่างเดียว เพื่อให้ได้บรรลุนิพพาน เราจะสมหวังหรือไม่ ทานทำให้ได้ทรัพย์สมบัติ ศีลทำให้ได้รูปสมบัติ ภาวนาทำให้ได้คุณสมบัติ มีปัญญา เราทำแต่ทานอย่างเดียวย่อมไม่ได้รูปสมบัติ และไร้ปัญญา เช่นเดียวกัน เราบำเพ็ญแต่ทานบารมีอย่างเดียว แต่ไม่บำเพ็ญบารมีที่เหลืออีกเก้าบารมี ศีลบารมี ปัญญาบารมี ไปจนถึงเนกขัมมบารมี ย่อมไม่มีทางบรรลุนิพพาน เพราะบารมีไม่ครบสิบ